เฮ้ยเดี๋ยวทำไมคนละแพ
ไหนอะ
นั่นใครอ่ะ
ไหนอะ
ทำไมกูอยู่เนี่ยทำไมกูไม่ได้อยู่ที่แพ
มึงอยู่ที่ใคร
นี่กูอยู่ที่น้ำนี่กูเห็น
เฮ้ยมึงโดดอยู่นู่นเลยดอน
หลัดไรหลัดไรหลัดไร
หนึ่งสองสามสี่
ดอน
เดี๋ยวแล้วทำไมมันไม่ให้เกิดที่แพวะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้กีมึงเตรียมตัวว่ายน้ำเลย
ทุกคนเรามีปลาโลมาให้ดูด้วยเหรอทะเลอย่างนี้
ไอ้เหี้ยพ่อมาแล้วอื้อ
ตอนตอนจับกูไว้ตอนเอา จับไว้
เออ
มา แล้วทำไมมึงไปเกิดตรงนู้น ทอดโกงโกงดงอะไรวะเนี่ยทอดโกงโกงดง
อ่า ไอ้กินไอ้กินไอ้กินจอยมาแล้ว
เอา
เอ้า
เอา
เหี้ยอะไรอ่ะแล้วทำไมกูเป็นคนเดียวที่ตกน้ำอ่ะ
อะไร
อะไรของมึงวะนั้น
เอ้ยพี่ช่วยกินด้วยกินตัวฉลามกัดจะตายเนี่ยเออ
โอ้โหกูว่ายกูว่ายมาตั้งแต่ขอบฝั่งมึงมึงลงแค่นี้มึงบ่น
เออ
ตั้งชื่ออะไรดิ
ฮัลโหลพี่
ชื่อชื่อมึงอ่านว่าไงนี่
ทดโกงโกงโดงโดงฮะ ฮะด้วยนะไอ้เหี้ย
อ่า โดนนะเจอกูภาษาไทยนะ รีบเราจะไปแกนไลน์กันเพื่อน
โอ้ยมันมาแดกกูแล้วเนี่ย
ไปแล้วจ้า ฉลามกัดใครอยู่วะนะ
กัดกูนี่แหละ
กินมันก่อนมีอะไรมั้ง
ได้มาสามอันสักครับ
สุดยอด
เฮ้ยพี่เรืออยู่ไหนวะ
กินกินข้างหลังกินหลังเกากินกิน
เออพี่โต๊ดไม่รอกินเลยอะ
รออะไรอ่ะกูไม่ใช่คนพาย
ตด ตดตดนี่ตดตดไหนไปดูตดเหมือนมึงเลย
ฮะ <laughs>
พี่พี่ฉลามบอกด้วยฉลามสูงสูงบอกด้วยไม่บอก อ๋อ ไม่รู้แต่คนเลยเหรอ
กินโดด โดดโดดโดด
เออ อย่าแย่งกู อย่าแย่งกู
เอ้าไอ้เหี้ยกูตาย <laughs> กู
ต้องอุ้มไหมเนี่ยหรือว่ารอเกิด
เอ้ย ยิ้วตบยิ้วตบ
มันก็ไม่กัดลมเราแบบแพ้หมดมั้ง
แล้วทำไมกูถึงตกเรือเนี่ยไอ้เหี้ย
มันเบียดได้กูบอกอยู่
ปรับมาทำควยอะไรปรับให้เบียดกันได้แพมีแค่นี้ เฮ้ยแล้วกูโดนอะไรอ่ะ ใครเคาะหัวกู
อะไร
มึงดู
โอ้
มึงมึงดูมึงอย่าไปลุ้นละกันว่ามีใครยิ้มมุมปากตอนพูดเมื่อกี้
ย ขอพลาสติกอันนี้ฮุกพังแล้วเนี่ย
ก็อะไรใช้เปลืองอย่างวะ
เออ
มองหน้ากูทำไมสองคน <laughs>
กูค้ามของเพื่อน
กูไม่มีฮุก ขอฮุกหน่อย
<laughs> กูเห็นไอ้กินปลาอะไรแต่หัวด้วยไม่รู้เมื่อกี้
มึงไม่ต้องเห็นหรอกกูก็เห็น
นี่นี่มาติ นี่นี่
อ่ะเดี๋ยวกูมีกูมีกูมี
เมื่อกี้นะ
ไม่ต้องเอาได้แล้วเฮีย
นู่นนู่นข้างหลังนู่นปติกรถเดี๋ยวไปเอาไป
โดดเฮียเลยเลือดกูน้อยกว่าเพื่อนอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยมันเบียดกันง่ายจังวะไอ้เกมนี้
เลือดกูแดงแล้วไอ้สัตว์
เอากินอะไรเปล่า
หน้าเทาเลยเฮีย
เจอแตงโมไหม
มึงเอาแตงโมไอ้กินไปกินดิ
เอาไหม
เลือดเลือดลีแล้วเลือดลีแล้ว
โอ้ยฉลามกัด
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยยังจะหลุด ไอ้สัตว์ให้แตงโมเสร็จไอ้เหี้ยไม่เอาแตงโมหยิบบอกแทงเลย แต่กูไม่ได้บอกว่าใครนะนะ
เออ กูก็ไม่รู้หรอก
อย่าแย่งกูนะ
<laughs>
มันทำอะไรกูไปเนี่ย
จะระวังระวัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแทงกูเหี้ยแม่มันแทงกูเอาดิเอาดิรถรถเอาดิรถ
มันโดดจุกมันโดดจุกมันโดดจุก จะโดนกันเองเนี่ยเฮีย แพงใหญ่มากมั้ง
กูว่าตายโอ้โหเรือลำนี้
เปลี่ยนเกมไหมเฮีย
เออจบแล้ว จะแล้วจะแล้วจะแล้วไอ้พี่พี่ใจเย็นเย็น
เปลี่ยน เฮ้ยเฮ้ยจอกูดำแล้วจอกูดำแล้ว
โอ้ยกินกินตายวิไม่ชุบด้วยปล่อยไปเลย
อ๋อ ไม่อ่านว่าสองในสามมันหมายถึงว่าของที่ได้พี่พี่หัดอ่านบ้างดิ
กูอ่านแล้วไอ้สัตว์กูพูดไปรอบนึงแล้วเมื่อกี้
พี่อย่าติดตลกดีเอ้า
ไอ้กรมันก็บอกอยู่มันปรับ normal ไม่ได้
แล้วของหมดแล้วดิ แทงตายหมดแล้ว
นั่นไงมั่วไง
มึงกล้าบ่นมึงกล้าบ่นเหรอ มึงทำกูตายสองรอบมึงกล้าบ่น
ไม่มีฮุก พี่กรณ์เลย พี่กรณ์แทงกินสองรอบเลยพี่ เอาฮุกมาเลย
ไม่ให้หรอกนะ
ต่อไปโต๊ะครับดีกว่าว่ะ Research Table ครับได้แล้วแต่ว่าต้องขยายเรือสักนิดว่ะ
มึงมึงหันหลังไปดู
เฮ้ย
<laughs> มึงทำอะไรดิกิน
เขาจะขยายเรือไม่ใช่เหรอ
มึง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 ปล่อยให้มันสร้าง
กูกูว่าเลิกเล่นเกมไป กูจะได้ไปอยู่สงบสงบสิ
มึงปล่อยให้มันสร้างที่โทษ เชื่อใจน้อง น้องอยากสร้างเรือมินิมอลเหี้ยอะไรไม่รู้
นี่พี่ทศบอกให้สร้างมันกว้างๆนี่ไง
มินิแม่ง
เฮ้ยอย่าด่าแม่มันไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยของจะเต็มวะพี่ เฮ้ยคนนี้มันชี้แรกหนาไม่ช่วยฮุกวะ
กูหามุมวางของอยู่ เฮ้ยนั่นอะไรอะ มันมีอันนี้ด้วยเหรอวะคืออะไรอ่ะ
มีทั้งกล่องนั่นแหละ มันกล่องอีกแบบ โอ้โหปลายังไงกันเนี่ยกูถามจริง
คลื่นน้ำ
ปลาไม่โดน
<laughs> ไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
เป็นน้ำไอ้เนี่ย
เหี้ยโง่ในโง่ ทั้งพี่ทั้งน้อง
พี่ก็พยายามมีไง
<laughs>
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้กูเหลือจะเชื่อกล่องจะอยู่จะจูบหน้ามึงอยู่แล้ว
ก็มันไม่ถึงอ่ะเพื่อน
มันคลื่นน้ำไงเฮ้ย บูลลี่คนอื่นเหรอ
ไอ้ไปกลางใบเรือ
ไปทำใบเรือไหมอะ ไม่ทำทำไมนี่
เพื่อความรวดเร็วในการเดินทางไงเก่ง
แล้วพี่ไม่ดูลมมาเฮ้ยแล้วใครอยู่ข้างบนน่ะบอกได้สาระขึ้นอยู่บนทำไมอ่ะ
<laughs>
อ๋ออันนี้มันก็ใส่โต๊ะ search ได้ด้วยเหรอเฮ้ยฉลามแดกเรือแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันแดกใบบัดกูไปแล้ว
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
แล้วมึงวางไว้ริมเรือทำไมวะ
ก็มันมุมได้อะเพื่อน ไอสัตว์กูค้าตั้งนานไอ้เหี้ย
ดูเองไม่ดู